โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กับรายการ Marino-TV นะ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Minecraft และอยู่ใน map Slender Fortress หรือ Blackout สองของ ไอ อาร์ พี จี นะ แล้วก็อยู่กับคุณ อะไรวะ มาดงมาโด อยู่กับคุณเอยิลินินโยริก้า แล้วก็คุณเอ็ม คุณเอ็ม เออไม่ใช่คุณเอ็มนะนะ คุณเอ็ม Vanishing Dragon นะฮะ อ้าวทักทาย ได้ยินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โหล
โล
โอ้
ป่วย
เอออย่าดิอย่าไม่เอาไม่เอาเราไม่เราไม่ใช้คำหยาบคายนะฮะสัตว์
รายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวติดเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ไม่ดีไม่ดี เงียบเลยมาดี อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ map Slender Fortress นะฮะ ของ อาจจะเฮ้ย จะรีบไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Realism Mode แปดนาที Spectre on โอเค งั้น let it go
สิบนาทีผมไปไปไปใครเป็นใครเป็นใครเอ็มเป็น
อ่าแล้วจะบอกทำไมเลยเนี่ยเดี๋ยวก็รู้ดิ โอ้โห ยังไม่มันเลย
เอ๊ะน้ำตก น้ำตก โอ้โห
จะบอกทำไมว่าใครเป็น แบบนี้มันก็ไม่สนุกสิ ให้ตายสิ
นอนหลับไอ้เหี้ยนอนหลับเอง
เล่นกันทั้งสองสามรอบก็พอแล้วล่ะ ตอนนี้เราก็ต้อง วิ่ง คนนี้ชื่อ Vanishing Dragon ไปก่อน เจอก็คือ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยอยู่ข้างอินเดีย อ๋อ
กูบอกเอเอเอปะวะ เอ อยู่ตรงไหนอะ
ผมอยู่ในอิดอ่ะ
โอ้โห ใช่เลย
ไหนไหนไหน
เอ็มอยู่ไหน
มาแล้วเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันตกใจหมด เออ รีบไป
รอด้วย รอด้วย
กด back out รวมกันตายหมู่ แยกกันอยู่ตายทีละคน
เออ
ลาก่อย ลาก่อย อุ้ย สัตว์อย่าทำให้กูตกใจสิวะ รวมกันเราตายหมู่แยกกันอยู่
ไอ้เหี้ยเอลไอ้เหี้ยเอลไอ้เหี้ยเอลว้าว
ไม่ใช่วันนี้ ลาก่อนเอ
Nope.
เจอกันในโลกหน้า
หายตัวไม่ติด เราอยู่ในอิฐนะช่วงนี้ โอ้โหใครเปิดประตูวะ
น่าจะรอด
อยู่นี่แหละ
เอ้ยโอ้โห ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปอยู่แล้ว
แม่งเอ้ย พวกนี้มันทำให้กูตกใจกันหมดเลย
ไม่ได้แดกหรอครับ
รู้แล้วคุณอยู่ไหนด้านหลังเลย ไม่ได้เด็กครับ เขียนด้านหลัง What? เออไม่ใช่
คนที่เป็นเราก็รู้รู้อยู่แก่ใจ ไอ ยู ซี อะไรเนี่ย ไอ ยู ซี what the f is that โอเคต้องซ่อนตรงนี้แหละ เป็นอะไรที่ดีที่สุด ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน เที่ยงคืนเป๊ะๆ เมื่อกี้เสียงใครเดินผ่าน มันใช่เลย ใครเดินผ่านไอ้เหี้ย อีกห้านาที โอเคพอจะรู้แล้วว่าใคร
ใช่
ไม่รู้สินะ
ไอบีเอ มึงทำอะไรอ่ะ กูถามยากกันนิดหน่อยนะ
เสียงมันเสียงแบบนี้มันช่างหลอนยิ่งนัก
หมูฆ่าแม่งเลย
ซีดเลย
หมูนี่เต็มไปสิบลองเลย ใช่หรือเปล่า
ซีดเลอร์
เจออุโมงค์ด้วยล่ะ
เอ๊ะ อยู่ไหนเนี่ย
ฮะ พวกเราเจออุโมงค์
อยู่ในป่าใช่ไหม
แล้วพี่เมย์อะไรอยู่ไหน
ฮะอยู่ในแมป <laughs> อยู่ในแมป
อยู่แมปมึงอยู่ไหนวะ
ก็อยู่ในแมปไง
แล้วมันแมปอะไรวะ
แมปนี้แหละ
นี้แล้วมันนี้อะไรวะ
ก็ไม่รู้สินะ
สี่สี่แล้วมันสี่ไหนวะ
เว้ย
สี่ก็ห้าสิครับ มันเป็นบ้าไปได้สี่ก็ห้าสิครับโอ้โห
ตาย
หกหกก็เช็ดสิครับ ไม่ตายเหรอ มันหายากกันแต้ม
คนหามันหาไม่เป็นต่างหาก
นี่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  อาจจะมีพลังงานบางอย่างที่อยู่แถวนี้ก็เป็นได้
มึงอะเป็นพลังงานโห
พลังงานจากแสงดวงอาทิตย์
ไม่มั้ง
มันคือพลังงานจากความมืด เหี้ย
ยังไม่มีใครได้แดก
ตกใจรถไอ้เหี้ย
สามนาที
เวียด
โอ้ อยู่ใกล้ๆกูด้วยนะรถอ่ะ เออ ลืมบอกไปเฮียกูอยู่ข้างในรถเลย อ่าอ่า
เดี๋ยวนะรถมันเข้าไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
เข้าได้ข้างหลังมันอ่ะ
ไม่ใช่รถรถที่มันคว่ำมาเข้าไม่ได้นะ
ก็รถมันไม่ได้คว่ำอ่ะ
ไม่อันนั้นถ้าเป็นอันนั้นไม่ใช่รถอันนั้นมันแคมป์
รถสี
แบบมีไฟอยู่ข้างบนอ่ะ
รถสีส้ม
เออนั่นแหละคือเลย
มันเข้าไปยังไงวะ
เข้าไม่ได้รถสีส้มอ่ะ
เออมันเข้าไปยังไงวะ
มันมีประตูอยู่คันหนึ่งอะพี่จำได้
ไม่รถมันมีแค่คันเดียวเองนะ
อะ
มันมีอยู่มันมันเป็นแคมป์มาตั้งแต่เมื่อ
เอออย่าตอแหลหน่อยเลยนะ
ที่มันจะมีหลายอันใช่ป่ะ กูรู้ละ
แล้วไปบอกตำแหน่งให้เขารู้อีกนะ
เออเหี้ยบอกเออ
แต่กูหาไม่เจอ
ต้องออกจากที่ซ่อน ขออย่าให้เจอมันก็พอ
กูขออยากให้นาย
ตกใจ
ไม่เห็นตัวนี่ว่ะไม่เห็นเหมือนรถไฟขบวนนะเนี่ยเอพี่ใช่ไหม อีนี่ใช่ไหม แต่แล้วมันก็จะมีขาตั้งนี้ใช่ไหมเอ
ก็ประมาณ
ต้องใช่ไหมเอ แต่มันหัวเอ แกตายยังเนี่ย
เรียบร้อย skill ตอแหลนี่มึงก็ใช้ได้นะเอ น้องพ่องมึงสิ เอาละครับวันนี้เราจะมาหาเซเซอร์กันนะว่าเขาอยู่ตรงไหนกันเฮ้ยอยู่ตรงไหนอะ
เดี๋ยว
ไม่หรอกเดี๋ยว
มองเห็นหน้าตามองเห็นหน้าจอเป็นบ้าไหมเนี่ย
อู้อยู่ไหนกันนะ
อยู่บนที่สูงอ่ะรู้แค่นั้นพอ
มันก็มีอยู่ที่เดียวที่เป็นที่สูง
แล้วทำไมหน้าจอเป็นแบบนี้เนี่ย
มีอยู่ที่ดะที่เดียวเลยที่เป็นที่สูงอ่ะ
หอคอย
ใช่ ตรงประเด็นเลยที่นั่นแหละสูงอยู่ที่เดียวเลยนะ
พี่เมย์ กูกำลังจะไป
ผมรู้วิธีนะก็คือแบบเออเนี่ย
ก็คือแบบกูจะข้ามไง
มีเท่านี้สวัสดี
อันนี้คือห้องเชสเซอร์
สตีฟยืนโผล่หน้าและอยู่และเราได้ย่องไปข้างหลัง
เด็กๆวิ่งเถอะครับแนะนำว่าให้วิ่งนะฮะ
เอาละไง
เพราะว่ามันเห็นทุกอย่างแล้วมันอาจจะเห็นหอคอยก็เป็นได้
ก็จริงไง
รู้เลย
มึงไม่เห็นอ่ะดู
ใก แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
มันไม่เห็น
ชะตาขาด
มันไม่เห็นอ่ะ
ชะตาขาด
เก็บเจอเนี่ย
ชะตาขาดโอ้ ตา โอ้เกิดการไฟอื้อ เลเซอร์ออกมาแล้วแล้วกูก็รู้ด้วยว่าใครเป็น มึงไงเอ
นี่เทสเตอร์ออกมาแล้ว เทสเตอร์อยู่ที่บ้าน ยากเลยค่ะ
สองนาที
อีกหนึ่งนาทีน่าจะมีคนเปิดประตู
น่าจะจบได้ไวหน่อย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้อะไรไง
โอ้ fuck you
แถวนี้ไม่ปลอดภัยว่ะ
จะดูจะดู ข้ากลัวจังเลยคุณน้ำตก ขอให้เอง
จะพูดถึงเขาทำไมล่ะเนี่ย
พูดกับคุณคุณ
ยังใจเย็นดิอย่าไปอย่าไปพูดอย่างนั้นดิ
เขาได้ฝังคำสาป
แม่หมดหลัง
เขาได้สั่งเขาได้ฝังคำสาป เอาไว้ที่กระดูกแห่งนี้ที่ความคมสิบความคมสิบและจากนั้นผมก็ได้เป็นนบัดนี้
อือหือคุณรู้เลยใครเป็น มึงอะไอเอ็ม
แง่
บอกรายละเอียดของกระดูกใกล้นี่คุณรู้เลย หนึ่งนาทีเอเตรียมวิ่งนะฮะ
โอ้คุณยังวิ่งนะครับโอ้โห
ณจุดๆนี้เราต้องเตรียมวิ่งนะฮะ sudden death เมื่อไหร่แล้วก็เราจบเห
ผมขอบคุณมากๆเลยครับคุณคุณสุตังคาเมและคุณน้ำตกและคุณชาลีและคุณเออใครวะ ใครวะแม่งใส่เสื้อสีฟ้าฟ้าไม่รู้จัก เออคือ
เขาเขาออกจะดังไม่รู้จักได้ไงเนี่ย
ใช่ไม่รู้จักเออโอ้คุณรู้วิ่งจริงคุณคุณรู้วิ่งจริงครับ
ไม่รู้ผู้หญิงห่างเรา เขาเยอะๆกว่าเราเยอะ
แน่นอนเป็นเกมเมอร์และเกม
สวัสดีฮัลโหล
ไม่ใช่ทางเอาจริง
ไม่ต้องหรอกรู้เลยว่าใครเป็นนะบอกรายละเอียดได้ได้แม่นยำขนาดนั้นนะ
พี่เมย์รู้ได้ไงเหรอว่าความความคมมันผิด
เออเออก็พี่เคยเป็นอ่ะนะ
ใช่ไหมปะเออพี่เมย์ฟังเป็นภาษาอังกฤษไม่ใช่เหรอ
ชับเด็ดอ่ะพี่แปลออกเหมือนกันนะ
ว้าย
เฮ้ย
อุ้ย
spacebar ไม่ติดกำโทษ Run for your life กูไปละ เอ๊กูแนะนำนะให้มึงวิ่งนะ
ฮีโร่ฮีโร่
ให้ตายสิ
ใครมันวิ่งวะน่ะ
ไม่ใช่กูแน่นอน
เอ็มว่าเป็นพี่เมย์แล้วล่ะ นี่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  วิ่งไม่ถืออะไรด้วย
ที่ตาย
อยากรู้มากเลยว่าพี่เมย์อยู่ตรงไหนกัน ช่วยอะไรไม่ได้เลยนะเนี่ยเสียเสือ ช่วยได้ เอ็มว่าพวกฉันต้องแพ้แน่
แค่หนึ่งแค่นาทีเดียวเอง
ไหนล่ะ
เรียบร้อย เย้ชนะ โอเค งั้นก็ต่อไปก็รออีกหนึ่งนาทีแล้วกันนะ ครับ
ต่อ เพราะฉะนั้น
Chaser ออกมาแล้ว
ใครเป็นน่ะ
วิ่งหนีเอาตัวรอด
พี่เมย์น่ะเป็น
มึงอะเป็นไอเอ็มสามตาติดเลยนะเนี่ยกูรู้เลย
ไอ้เหี้ยตอแหลได้ไงวะ
เอ็มก็ดูดิว่ามึงเป็นหรือเปล่า โอเค
เฮ้ย
พี่เมย์เป็น
ตัวเท่าลูกหมาเนี่ยเสียงดังกว่าเพื่อนเลยกินกินขนม
มานี่ไม่กลัว
เนี่ย
ครับ
กิน ขนม
เอ็มคือ chaser แห่งความเท่
คือ
ใครวะ
เอ็มนั่นแหละเอ็มคือ chaser
เทพเหรอ
จะเปิดอะไรดูจริงไม่มีอะไรเลย
อ้าว เยอะเลย
เปิดคลิปดูก็ได้
คนเดียวคนเดียวคนเดียวนั่งอยู่ข้างหลังตอแหลเก่งที่สุด
<laughs>
มีใครเชียร์
กรีดทำไมอ่ะ
ใครวะ ใครอ่ะ น่าเกลียดจัง เออดูท่าทางมันไม่ใช่ ไอเอ็มเลย ตกไป พี่เมย์มาเราเราใช้มือตบกันเรา
อะไรพี่อยู่ที่อิดนุ่น
นี่ไง
อะไรอยู่ที่อิด
บอกแล้วว่าเชื่อ
<laughs>
มันไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ ตัวเองคนท้าเราแท้ ใครคิดอยู่ไหน
ก็ถ่ายอยู่นะ ถ่ายต่อเนื่องกันแล้วด้วย
โอ้โห fuck you
Fuck you bitches.
โอ๊ย
เออยู่ไหน ตอนเอาตรงๆนะ ตอนเนี้ยพี่เลือดเหลือสามหัวใจไก่ครึ่งหัวใจ
ก็เขาโดนกูตบไง
เออ กำลังควักกระดูก โคตรเมา นี่กูกูกูเดินทางไหนยังไม่รู้ตัว
แต่ไปเพื่อนไปกินกันไม่ต้องห่วงพวกมันหรอกไปกินกันไปไปไปอร่อยจัง เออเดินหนี
สวัสดีเราเอง ไปไหนเออได้อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยอย่าให้สัตว์เด่นเด่นนะ
เอ็ม เชียร์ส่งไลน์มาให้เอ็มไม่ได้เล่นกับเชียร์บ้างเลย
โอ้ชนะสามตาหมดบอกว่าเล่นได้ไงเนี่ย
เล่นเมื่อไหร่
อย่าให้สัตว์เด่นเด่นนะมึง
เอ็มมาเมื่อไหร่
อยู่ในป่า
เมื่อไหร่เอ็ม
อย่าให้สัตว์อย่าให้สัตว์เด่นเด่นนะ ยาย sudden death นะ เออ
พี่เออยู่ที่เดิม
เออ
มันว่าจังวะ
อยู่ไหนรอ sudden รอ sudden death ดีกว่า รอ sudden death ดีกว่า ก็ดีเลย เอาไอ้เหี้ย
เอออะไรวะ
ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยกู
โดนตกตัน
ตกตาย ให้ตายเลย มันเกิดอะไร เอาตรงๆมันไม่เคยได้เป็นเลย เอ๊ะ และมันก็มาแล้ว He is coming.
เขาเจอแล้ว
แหมมันจะไปเล่นทั้งรถ
โส
พี่เกียจแอบไง
บอกแล้วแถวแถวนั้นน่ะ จะเห็นชื่อใครบางคนอยู่นั้นน่ะ
แค่นี้ก็รอดแล้วสินะ เอ๊ะ ช่วยพี่หน่อย ช่วยพี่หน่อย
โอ้สตีฟเดินไปเรื่อยครับ
นี่มันต้นไม้เหรอเนี่ย
เออนั่นแหละ สตีฟเดินตามตามทางไปเรื่อยนะฮะแล้วก็แล้วก็จะไปถึงที่ตามมา พี่แม่ข้างๆเมื่อกี้ ถอยหลัง ถอยหลัง ถอยหลังมานี่มานี่เดินตรงมานี่ เดินตรงตามทางกล้วยเออตรงมาตรงมา เดินตรงมาเรื่อย ขึ้นขึ้นนี่ไป
โอเครู้แล้วสูตรอะ
เอไปให้หน่อยพี่เมย์อยู่ไหน
แล้วพี่เมย์ก็มาตรงนี้แล้วก็กดปิด เออนั่นแหละผมว่าปิดแล้วแล้วลง
เข้าใจ
พี่เมย์อยู่บนต้นไม้ยักษ์
จะบอกทำไมเราโอ้ยตาย
ที่ไหนล่ะ
พี่เมย์เอ็มเอ็มมันมองไม่เห็นหรอก
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเบาๆเลยเดี๋ยวพ่อจะให้ปิดหมดเลยเนี่ย
เอาไหมล่ะ
นะคุณเอ็มยังไม่มานะ
ต้นไม้ยักษ์มันสูงจะตายพี่เมย์ได้ไงคะ
โอ้โหเอ็มเดินผ่านแล้วครับโอ้โหเอ็มเดินผ่านแล้วนะต้นไม้ยักษ์ โอ้โห
ฮะอะไรวะ ไปไหนเนี
เร็วเร็วเร็วสตีฟหนีไปแล้ว
สตีฟอยู่ไหนอะ
สตีฟเดินออกนอกรั้วไป
เพราะว่าเอ็มอยู่ไกลจากพี่มากๆเลยอะ
เฮ้ย
Yes.
ห้ามคุยกันดิ
เจอแล้วนะเมื่อกี้
เอ็ม ห้ามคุยกันเดี๋ยวได้ปิด
เนี่ย เอ้ยอ้าว งั้นก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้แล้วกัน